เศรษฐกิจโลกกำลังจะดิ่งลงเหว นี่คือคำถามที่นักธุรกิจทั่วโลกถามกันหนาหูในช่วงนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงไหม ปลายปีนี้หรือปีหน้ากันแน่ เตรียมตัวรับมือกับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นได้เลย สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รับการสอบถามจากนักธุรกิจทั้งในและต่างประเทศมากมายเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งยอมรับว่ารู้สึกแปลกใจ แต่ก็เข้าใจได้ถึงความกังวลที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่สู้ดีนักในปัจจุบันความไม่แน่นอนในต่างประเทศสูงมาก ขณะที่ในประเทศเองก็มีประเด็นเรื่องภาระหนี้สินของรัฐบาลครัวเรือนและภาคเอกชนที่น่าเป็นห่วง ยิ่งในช่วงที่ค่าเงินบาทแข็งค่านักธุรกิจและสื่อหลายรายก็เริ่มพูดถึงวิกฤตปี 40 ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ที่จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลย เพราะวิกฤตปี 40 นั้นเกิดจาก หากค่าเงินบาทอ่อนค่าไม่ใช่แข็งค่าอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของภาคธุรกิจในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่แน่ใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น และสถานการณ์จะเลวร้ายลงกว่านี้ หรือไม่วันนี้ผมจึงอยากจะมาให้ความเห็นในประเด็นนี้ โดยจะเน้นหนักไปที่เศรษฐกิจโลก และความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยรวมถึงหากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นอะไรจะเป็นตัวจุดชนวน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความเข้าใจและลดความกังวลที่มีอยู่ให้เหลือน้อยที่สุด สถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างสับสนอนหม่านไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวเงินเฟ้อในสหรัฐที่สูง แต่ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด กลับปรับลดอัตราดอกเบี้ยราคาหุ้นและราคาทองคำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องความไม่แน่นอนในนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐภูมิรัฐศาสตร์ที่ความขัดแย้งไม่จบสิ้นแถมยังบานปลายการประท้วงของประชาชนที่เกิดขึ้นทั่วโลกทั้งในประเทศอุตสาหกรรมเรื่องผู้อพยพและการประท้วงของเจนแซดในยุโรปเอเชียแอฟริกาและลาตินอเมริกาเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจการทุจริตคอร์รัปชันและความเหลื่อมล้ำทั้งหมดนี้บ่งชี้ ถึงความไม่พอใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น นางคริสตาลีนา จอร์จีวา กรรมการผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอเอ็มเอฟ ให้ความเห็นว่าโลกกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถึง 4 เรื่องได้แก่เทคโนโลยีสังคมสูงวัยภูมิรัฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ในภาวะที่ความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจโลกและการดำเนินนโยบายมีสูงมากเช่นภาษีของทรัมป์ภูมิรัฐศาสตร์ผลกระทบของเทคโนโลยีต่อการผลิตพฤติกรรมของผู้บริโภคและการตอบสนองของนโยบาย ดังนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทั้งในระดับเศรษฐกิจธุรกิจตลาดการเงินนโยบายภาครัฐและความเป็นอยู่ของประชาชนโดย ไอเอ็มเอฟ มองว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวลดลงในปีนี้และปีหน้าแต่จะไม่ถึงขั้นถดถอยเพราะยังมีแรงขับเคลื่อนและความแข็งแกร่งอยู่ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความเห็นแตกต่างกัน ตลาดการเงินมีความเห็นทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับ ไอเอ็มเอฟ ฝ่ายที่เห็นด้วยส่วนใหญ่มองว่าเศรษฐกิจในปีนี้จะชะลอตัวลงแต่จะไม่ถึงขั้นถดถอยอย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกจะแย่ลงก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเช่น JP Morgan มองว่ามีความเป็นไปได้ถึง 40% ที่เศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะถดถอยภายในสิ้นปีนี้คือมีการขยายตัวติดลบในช่วง 2 ไตรมาสสุดท้ายขณะที่ Oxford Economics มองว่าโอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะถดถอยในปีหน้ามีมากถึง 3.5% สิ่งที่ทำให้มุมมองทั้งสองแตกต่างกันคือการประเมินผลกระทบจากความไม่แน่นอนที่มีอยู่ในปัจจุบันต่อเศรษฐกิจโลกในระยะต่อไปโดยกลุ่มที่มองว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยมองว่าผลกระทบจะเป็นไปในทางลบและรุนแรงกว่ากลุ่มแรกความไม่แน่นอนที่สำคัญในขณะนี้คือ นโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐรวมถึงประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ ทิศทางนโยบายการเงินของสหรัฐ ภาวะฟองสบู่ในตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดทองคำ 3 เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดขึ้นและส่งผลในทางลบผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกจะรุนแรงมาก นโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐที่ภาคธุรกิจเป็นห่วงคือเรื่องการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะรายละเอียดของภาษีทรัมป์ในเรื่องการเปิดตลาดและมาตรการกีดกันทางการค้าว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากข้อมูลเศรษฐกิจเริ่มออกมาว่าผลที่ฝ่ายการเมืองสหรัฐหวังจากการขึ้นภาษีนำเข้าไม่เป็นไปตามเป้าเช่นการลดการขาดดุลการค้าที่ผ่านมาเศรษฐกิจโลกปรับตัวได้ดีจากอัตราภาษีที่สูงขึ้น แต่ถ้าสหรัฐมีมาตรการกีดกันทางการค้าเพิ่มเติมการค้าระหว่างประเทศและเศรษฐกิจโลกก็จะยิ่งได้รับผลกระทบนี่คือความไม่แน่นอนเช่นเดียวกับภูมิรัฐศาสตร์หากความขัดแย้งที่มีอยู่บานปลายหรือขยายวงกระทบต่ออุปทานสินค้าและห่วงโซ่การผลิตเศรษฐกิจโลกก็จะได้รับผลกระทบมากขึ้นเช่นกันนี่คือความไม่แน่นอนประการแรก ในแง่ของนโยบายการเงินขณะนี้ธนาคารกลางหลายประเทศเช่นกลุ่มยูโรอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์กำลังลดดอกเบี้ยเพื่อหลีกเลี่ยงการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐก็เพิ่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วและตลาดคาดว่าจะมีการปรับลดอีก2ครั้งก่อนสิ้นปีแต่สิ่งที่ยังไม่ชัดเจนคืออัตราเงินเฟ้อของสหรัฐจะลดลงหรือไม่จากนี้ไปเพราะอัตราภาษีที่เพิ่มสูงขึ้น ถ้าอัตราเงินเฟ้อไม่ลดลงหรือสูงขึ้นธนาคารกลางสหรัฐคงต้องชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยภาวะดังกล่าวจะไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจสหรัฐตลาดแรงงานสภาพคล่องและความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐและหากอัตราดอกเบี้ยต้องยืนอยู่ในระดับสูงเป็นเวลานานก็มีความเสี่ยงที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยนี่คือความไม่แน่นอนประการที่2ความไม่แน่นอนประการที่3คืออะไรจะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดทองคำที่กำลังบูมอย่างมากในขณะนี้ตลาดหุ้นสหรัฐได้รับแรงหนุนจากอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงและภาวะบูมในธุรกิจ AI และดิจิทัลเทคโนโลยีจนสถานการณ์ตลาดตอนนี้คล้ายกับฟองสบู่ ส่วนราคาทองคำก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่องได้ประโยชน์จากการปรับพอร์ตของนักลงทุนสถาบันนักลงทุนรายย่อยและธนาคารกลางเพื่อลดความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและการลงทุนในสินทรัพย์สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากทองคำเป็นตลาดขนาดเล็กมีอุปทานจำกัดราคาจึงปรับขึ้นอย่างรวดเร็ว ความกังวลคือการปรับขึ้นของราคาในทั้งสองตลาดอาจสูงเกินปัจจัยพื้นฐานและหากในที่สุดราคาต้องกลับสู่ระดับที่เป็นพื้นฐานการปรับตัวอาจรุนแรงสร้างความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินกระทบต่อสภาพคล่องในระบบการเงินและเศรษฐกิจ นี่คือความไม่แน่นอนที่รออยู่ที่ไม่มีใครรู้ว่าในที่สุดจะไปในทิศทางไหนเมื่อไรและอะไรจะเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆคือผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกจะรุนแรงมากหากออกมาในทางลบความเห็นส่วนตัวของผมคือเศรษฐกิจถดถอยมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นและจะเป็นผลมาจากหลายปัจจัยพร้อมกันและเมื่อเกิดขึ้นการปรับตัวจะรุนแรงแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะวิกฤตเศรษฐกิจจะเชื่อมโยงกับเรื่องความเป็นหนี้ในระบบเศรษฐกิจความสามารถในการชำระหนี้และความเชื่อมั่นของตลาดการเงินเป็นสำคัญทำให้หนี้ภาครัฐในสหรัฐอังกฤษและญี่ปุ่นในขณะนี้เป็นจุดอ่อนไหวมากกว่าในแง่ของวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด คุณคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอยหรือไม่ปัจจัยใดที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดและเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ